จิ้มแม่งจิ้มมัน
ตอนนี้มาฮอดบ้านแล้วครับพี่น้องกำลังกินข้าวกินน้ำกันอยู่เนี่ย
เนี่ยจำแก้ว
อืม
โอ้ยสีง่วง
มาฮอดถึงมาฮอดครับ มาส่งพ่อใหญ่กลับบ้าน
ไม่รู้ใคร
มาฮอดกินข้าวกินน้ำก็บ่มีหยังไรหรอกครับครับพี่น้องเนี่ย
ไปแบบตรงแบบไม่ใช่แบบ
กินแบบง่ายๆครับทอดไก่หมกหน่อไม้
แบบไม่ใช่ไม่นะ เราไปจะคอยลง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 
อืม
นับเอาจริง
กลับบ้านเนี่ยแปลกหูแปลกตาครับขยายมาอยู่ไฮอยู่หน้าเบิดพี่น้องเลย
หูดำบ่มีปากแล้วเหลือง หรือปากว่าขาวเหลืองมือกับหูดำแต่หน้าแล้วเศร้า
เอิญอยู่บ้านมือ
ไปเบิ่งกูฮอดบ่ไปล่าง
ร่อมร่อมเออต้องพอ
นี่ยังบ่ได้ กูฝ่าแล้วกูบ่ได้นอนเมื่อคืนหันกูฝ่าได้บ่เคยได้นอนจังเทื่อแล้วเอิ้นจนสอดแจ้ง ตีสามตีสี่ผมยังขอตัวแล้วแยกผมไปนอน
แบบจะตายมันคุกอีกหน่อยของคนเห็นใจ
กูก็ยุ่งเจ็บผลเนาะ
อีหน่อยไปขอเขามาหาที่ หูว่าอีหน่อยไปเออย่อไปขอเขามาอีพอแต่ผู้ขอแหลกของเว้นไปขอจับมือ
กินข้าวกินน้ำกันพี่น้อง
พอเอ้ยเขาสั่งสี่น้ำอีหน่อยไปอีหน่อยไปขอเขามาอีหน่อยหาตรงตรงมาหาที่แล้วก็ ไปเลย อืม ว่าได้เอิญของน้องก็ก็คือเอิญตอนนั้นเราเมื่อยเอิญมาแล้ว ถ้ามันเป็นอย่าง
บรรยากาศ อยู่ทงไฮทงหน้าเฮาพี่น้องเอ้ย เรามาฮอดบ้านด้านห้างแล้วครับพี่น้องหน้าตาลจังหวัดอุบล บรรยากาศบ้านๆเฮา มาส่งพ่อใหญ่กลับบ้าน กลับมาบ้านเกิด ไม่ใช่ล่ะ อ๋อ
หมากูจะกัดตายเบิดมา
ถ้าจะไปจะไปแบบไม่ใหญ่แล้วพอเอ้ย เดี๋ยวไม่ใหญ่ไม่แล้วพวก
โอ้แต่ว่าผิวผิวเราอันคือเป็นยังไงเลยเหลืองคือขี้มินนี่ เหลืองแต่นี่เล็บเล่าคือจังอัน คือจังเคลือบไว้นี่เหลือม่องม่องอยู่ลงมา
ไม่กระพักพอเอ้ยจะฟื้นบอกว่า
อืม อ้าว ปู่จะลง YouTube
ไหมไหม ไหมหมากับโก้ไปหากูหน่อย อ้าวอ้าวไอ้ไหมหมาบอกโก้ไปวนง่วงอีกอะไรไหม
มันไปให้มัน มันยังมันคือวนแตะงัวแท้ อืม
มึงไม่ให้
มันกัดงัวสมมตินี่
กันกันแล้วหมาอีนี่อยู่จะวนง่วงโกโก้โกโก้เบิ้งเบิ้งเบิ้ง
อยู่แบบบ้านบ้านธรรมชาติพี่น้อง อืมขอกงัวบ้านเฮา ขี่งัวไปเฮ็ดปุ๋ย <laughs> โอ้ มีตัวงามแท้วะ บ่มีให้แน่ยังให้กินดอกบ่ต้องมาดอกยางมาได้ซื้อ บ่มีแนวให้กินดอกเห็นยางมาหิวที่น้อ
เสียตัวกูมาสิเห็นให้จักเถื่อ
เออ มาหอดใหม่ๆครับมาจากอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้อง เพิ่งมาหอด บ้านดันหั่งมาส่งพ่อใหญ่ครับพี่น้อง
กูก็ถูกแน่ตอน
ส่งพ่อใหญ่มาอยู่กับอีแม่
ว่าอุ้ยพอเห็นเจ้าตะกี้เลี้ยงลูกนั่นนะ
บัดกูมือนี่ลูกใหญ่มากกูเลยสบายจะไทย
บ่แม่น
แต่ว่าน้ำมันสบายย่ำเท่ากัน
กูใหญ่นะสบาย
มัน
มึงคือสบายแท้ลูกเคยกินกูมาถูกแท้เห็นลูกกิน
เจ้าก็จะถูกที่เจ้าก็สิสบายคือเราหั่นล่ะ
บ่มี
จักหน่อยก็สบาย
ใครจะได้บ่มีบ่มีไม่มีแต่นักไปน่ะ
หมดละล่ะ
บ่จังไหน
<laughs> ร้านบ่ใหญ่
อืม
เนี่ยมาใหม่นี่นะน้องปันปัน
เออแล้วคนฝันมาใหม่
ปันปันอีกจักหน่อยกับไผอีกเสียมาให้เลี้ยง
เออ
คือคนอีปุ๋ยบ่ได้อย่างมันดอก
เอาอยู่ว่าปูนปูน
ปูไม่ได้เลี้ยงแล้วปูยาเขาบอกให้มา
ปุ๋ยงามมันเขาเนี่ย
ได้แห่งได้ลูกแห่งได้ลูกผู้ชายจ่อย
ก็เจ้ามาเสมาเนาะ
เลี้ยงเขาอีหลาย
อีปุ๋ยก็ไปเลี้ยงเอง
ข้าวเหนียวเฮาบ่
อันนี้เข้ามาจากบ้าน
เอาเนี่ย บ่อันของ
ข้าวเหนียวอันเจ้าเฮ็ดนั่นบ่ข้าวเหนียวซื้อกินคือกัน
ติ๊บเพิ่นเท่าไหร่
นะที่เขามาจากกันทะลักตัวตึง
เขาเลี้ยว
อ้าวบ่
นี่ของประเภทนี่ เอาตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
พูนนะบักเบ้ว
ข้าวเหนียวหันหน้าเฮาบ่
อืม
เออ หน้าวานน่ะนี่
เออ
วางบ่แตกต่างดอกมันเด็ก
นี่เด้ วานงามเออก็งามคือกันกับข้าวเหนียว
เออ
เป็นเม็ดงาม
เนี่ยเออเป็นเม็ดงาม
หน้าไอ้ปอมดอกนี่
มาแมงงามคือลูกสี
อืม
การถือข้าวงามคือน้ำลงสี
ลงสี
อืม
มาเกี่ยวกับหมองอื่น
โอ้ยตะกี้กูไปสีอันตะกี้อัน มูนมูนจะกูจะค่อย
นี่อีหนูเอาไว้หรอ
ยกขอจกเนี่ยเขา
ปอมสมเสือสองไรนี่
อ๋อเสียวสองไรนี่
เขาบ้านเฮา
เออนี่ละที่รอบไปนี่ละ
อืมใช่ดอกหวานยังได้ของเรากลับมาอยู่
ไข่ได้เรายังกันมาจะเอาขายให้
อืม
ว่าเอาไว้ในที่นั่งเพราะว่าไอ้เหลี่ยมว่า
อืม
ใช่อยู่
<coughs> อีปอมมันก็เลยเอาไว้
ซื้อนี่มันดีล่ะแต่นี่อยากอยากอยากเฮ็ดบ้านใหม่มันก็ติดทาง
ไหนเลย
เออบ่ได้เขาถมดินเฮ็ดเฮ็ด
มูลเฮาเนาะมูลเฮา
มูนเฮาเขาก็ยังได้ขึ้น
นี่ว่า
เออ
เขาก็อยากได้คืนล่ะเนาะ
ตอนนี้อีพ่อเนี่ยนี่สร้างภาคสองแสนกว่า
นี่สองแสนสองแสนกว่าบาท
สองแสนกว่า
แต่ข้าผมเป็นผู้บ่าว
จังหวะจะสีจังไหนแล้วตายไปจะสีจังไหนยังหูอยู่นะ จะก็สีจังไหน
เขามันมา
บ่แล้วมันว่า
บ่แล้วยี่เดือนกันยาพุ่น
บ่แบบเดือนกันยาคือเงินสมาคมมันยังบ่ได้เลย
เงินก็ย่านนะรับเงินอันนี้เล่า
นะ
เขาบ่ให้ได้เด่น
บ่หายุมันนับเดือนกันยา
น่าเดือนกันยา
ให้อยู่แต่ว่าต้องตายแล้วสามเดือนมันจังจ่ายเงิน
อืม
กันนั่นละ
จ่ายจ่ายจ่ายเครื่องมือก่อน
เออ
มันงวดสองเดือนอีก บ่คือตอน
อย่าสิเว้ากูน่ะทิมเงินอีแม่เท่าใดกูบ่ได้
บอกครับบ่หายบ่หายเลยบอก
เฮ้ยมันบ่ได้ให้เบิดเหลือตอนนั้นมันจังมันจักพัน จะมันเหลือจักพันมันก็บ่ให้เลยไปถามมันก็ว่าเออเดี๋ยวคันมียามใดสิโทรไปดอกก็เท่าคู่มือนี่แปดเก้าเจ็ดปีแปดปีอีแม่เสียมาก็บ่ได้เลยซุ่ม
เอ๊ะ
โอ้ยต้องฟ้องร้องมาแล้วสาขานี่ต้องมีคนฟ้องร้องแล้ว
ธกสนั่นบ่
เป็นแบบนี้เบิดสุคน
บ่ทันบ่ได้เด้
แต่เพิ่นมี
โอ้ยอันพวกตัวน้อยๆมันกินเองมันได้มามันมันเอากินเองมัน
ไอ้บอกเงินนะเขาจับเมิดหมดที่ว่ากินเงินนั่น
นี่พวกนี้ต้องฟ้องร้องมาสิคันบ่ฟ้องร้องบ่ได้
พนักงานน่ะ ไอ้เบญจลักษ์กระโดน
ใครจะไปอีปุยเฮ็ดเฮ็ดให้ประกันให้ประกันมาก็ได้เลย
ร่วมโตกันเขาสุดเลย
มาแล้วมี
ใครแน่แต่ เฮ็ดประกันอันนี้
ตาสามากู
ว่าเฮ็ดประกันได้ชีวิตปึ๊บตายปึ๊บอันเอกสารครบก็ได้เลยแล้วก็ให้
คือกัน
กินเงิน
เออก็กินไปโลด
เดินจับมึง
ลุงสิลง YouTube ด้วยเนี่ยถ่ายไปจัก
แม่ก็
เจ็ดแปดนาที
จักมันเหลือจักพันอู้ตอนนั้นก็บ่ได้เลย
เออ
อืมมาอ่างเพื่อไอ้หนุ่มเลย
ก็เหลือที่กระทิมเงินหลายพันอยู่ย่อม บ่ได้
ยาเลยเมื่อแรกกูเป่ามาเพื่อเฮ็ดก้อยเนื้ออย่างห่วย <laughs> ก้อยเนื้อก็กินแล้วว่ะ
ได้เป็นก้อนงวดแรก งวดสองก็ได้เขาให้สองหมื่นงวดสองงวดสามที่เหลือนั่นจะมันจักพันกระทิมซื่อๆก็บ่ได้เขาว่าเดี๋ยวมีเงินสิโทรหาดอกก็เท่ากูมือบ่เห็นมันโทรมาเฮาไปถามมันก็ว่า
อ๋อ
มันบ่ทันมีเงินให้เฮา
สมาคมนะคู่อยู่อยู่บนไม่ดัง
ร่วมโตกันเข้าศูนย์
มันเป็นจัง
ให้เช็คมาให้ให้เช็คญี่ปุ่นมาหมื่นหมื่นห้า
ดำรงธรรม ฟ้องร้องมันเลยว่าสาขานี่มันเป็นจังได
ให้ไปขึ้นธนาคารวันที่ยี่สิบเจ็ด
เดือนนี้
ให้เจ้าต้องงอตรวจสอบเลย
ต้องมาอีกบ่
บัดนี้ยังอยู่สองหมื่นกว่าก็ยังยามใด
มันอยากเป็นเบิดแถวนี้แถวบ้าน
แม่นพวกนี้มันอันกินเล็กกินน้อยนั่นเนี่ยมัน
ย้อนย้อนมันเคยเฮ็ดมาได้มันก็เลยเฮ็ดตลอดทุกคนเลยบัดนี้
มันมันหากินน้ำข้นตายพวกเนี่ย มันหากินน้ำข้นตายมันเคยได้บ่มีคนฟ้องร้องมันก็สั่นละ
เสียสมาคมสมาคมธกสมัน
อืม
เอาเสียไปคุปีเออปีนี้เห็นบ่อันผู้ใดนอนบ้านเฮ็ดใบมันเสียเนาะคือปีนี้แม่นบ่ล่ะ บัด มันว่าเฮาบ่จ่ายภาษีละปีนี้ หามาหาใบเสร็จมาคันบ่มีรับใบเสร็จก็เสียใหม่ก็ได้เสียซ้ำอีก อันนี้
อันของอีพอนั่น หายาย
ที่มันหากินขอจะกอกแจ๊กแจ๊ก
หายายเมียเล่าอันไปแจ้งกูเสียอยู่อันอันนั้น
มันเป็นหยังข้อมูลมันสิบ่มีในคอมเฮาไป
กำลังทำพิธีครับ สักนิจา
ใต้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 แก่กัน
เออพระกันนางลง
ยอมพวกใหม่ไว้ เก็บดาบก็ยุ่งที่จะซาเล่งเขาให้หน้าแล้วก็เก็บ
เนี่ยมันเลาะหลาย
ขี่เฮ็ดหยังล่ะ
จะกินยังก็ซื้อนมมาให้เต็มตู้อยู่ก็ไปกินเจี๊ยบเสือ
ไม่ใช่หรอ
เอาคนละดอกไปคนละดอกไปเข้าคนละดอก
เอ้า
ช่วยไว้เอามา
อีบอกหน่อยนี่อีเปล่าพุละดอกละดอก
อยู่ กูเหมาเสีย
ให้กินน้ำนะ
อ้าว
เอาไม่ลูกเต้าหน่อย
ไอ้เกตไอ้เกตไอ้เกต เห็นว่าหลายโพด
เอามาแม่แม่ กลับมาได้พี่
ใหญ่มันใหม่ได้มันยังมันนี่ก็บ่เดาอยู่
ฮะเออปัญญานะกูปัญญาหรอก
มีแต่บ่ยากก็มันบ่ยาก
มาเยี่ยมันนึง
เออ
เอาเลยแล้วนี่ เสียซะถู
ตัวนั้น
นี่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 ตัวนี้ตัวนี้
เออต้นพ่อนี่หันออกมา
ต้น ต้นพวกพันพันยามันใหญ่มันตัดออก
จับเอาลูกมา เอาถือเอาถือเอา
แล้วเราสาดพูดอีก
เอาหยิบเอา
กำลังไปเอามากำลังไปเอามา
อ้าวบ้านได้พี่เลี้ยงให้เนี่ย
เอาเลยเดี๋ยวนี้
ง่าย
ไม่รู้เขาเสีย
ไหมเขาแล้วตั้งที่ยา
มึงก็จะฝ้าวเอาตั้งอันนั้นแหละตีเว้ย
มาเป็นยังเอาไว้ผู้เดียวเลย
เออเอาไปเดี๋ยวจะเอาใส่ดอกเดียว
ไว้เบิ้ลละ
ฮะน้ำยังยัง ปลาไว้ยังขนาดนั้นมันสาสายาตอนพระมาปุ่นตอนจะคู่มา เออ
แมวแมวโอ้อดเลียดมึงเขามานั่ง
นิยมไทยยังเสียวดิ ไฟคือไฟกับสามคือกันสามคือเราไฟเบาหวานความดันไขมัน ไฟเบาหวานความดันไขมัน
เหย้ามันมีพวกยางเราขาวมีอยู่
หมอหมอให้ยา
ผมข้อง
มือละแปดเม็ด
เบียร์ถ้าเหย้าเราใส่เบิดผู้ยาง
ข่อยกินมือละเม็ด
มีอีกไหมอย่างอื่น
ข่อยกินมือละเม็ด
ทองมีเบิด
แปดเม็ดกระซ่า
มีเบิด
ข่อยกินมือละเม็ด
ข้าวเหนียวซื่อๆน้ำอันนั้นมันยังบ่กินเทื่อได้ข่อยจะฆ่าเขาเป็นความดันข่อยสิบ่กินเลย
เลยบ่กินเมื่อเอากินซีโรตี
ประกันมาหอดเคมราชแล้วพี่น้อง กำลังลงจากรถ เออตัวเล็กตัวเล็ก <laughs> ไหว
หลายดูน้ำโขงโอ้ยหลายด้วยน้ำโขง
หลามันก็นำโค้ง
มีน้ำลายออก
เออ
น้องเมารถนะ
มาส่งพ่อใหญ่เลยแวะมาเที่ยวตลาดเขมราช อืม คนครับผลกับฟัง ประเทศเพื่อนพี่เพื่อนน้อง ฟังเล่าว ง่วงนอนที่ไหน
ยืนได้ไหมยืนได้
ดูน้ำคงดูน้ำคงดูน้ำคง
ง่วงนอน โอ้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 ย
อันนี้ง่วง
เอเอง่วงนอนเออ ยังก็ได้นอนเนาะ
ง่วงนอนง่วงนอน อ่าจะถ่ายรูปให้เด็กๆเอ้า
พี่มาพี่มาพี่ ตลาดเขมราชครับ ติดแม่น้ำโขง ตลาดท่าดาน พี่มากันไหมพี่ เออย่างเลาะ ตลาดตะเลียวพี่น้องเอ้ย นี่แหล้วมันยังเห็นคัก เขตตะวันออกสุดเขตแดนสยาม เขมราฐอุบลพี่น้อง โอ้น้ำไหลเนาะ น้ำไหลก็เก่าไว้นี่นี่ พุ่นละฟังพี่ฟังน้อง สู้ไปเบิ่งพี่น้อง อันนั้นฟังพี่ฟังน้อง
คนขึ้นท่า บ้านพะยงขึ้นท่า
เออขึ้นท่านี่ละ
ขึ้นท่านี่ว่าวันพยง
ขึ้นท่านี่ก็ไปเนี่ย
บ่
เข้าท่าสมุใส่ย่างก็หอดแล้วขี่ขี่รถ
บ้านเราอยู่ติดเลย ติดฟังเลย อืม
สเล็กบ่ได้นอนที่น้อ
ไปย่างตลาดก่อน
เออ
ไปไหนมา
นี่ครับพี่น้องฮอดแล้วครับ สุดเขตแดนสยามเขมราฐอุบลครับพี่น้อง เออ <laughs> ว้าปล่อยปล่อยนางหนาเลยมันปันปังหนาเลย
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
อ่าถ่ายแล้วถ่ายแล้วเอา สำหรับ คลิปนี้มื้อนี้ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับพี่น้องอย่าลืมซอยเชียร์ซอยติดตาม คอยกดไลค์กดแชร์ เบิ่งให้จบบ่ขามโฆษณาได้พี่น้องเด้อซอยเป็นกำลังแรงใจให้พอได้เฮ็ดคลิปต่อนะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ